โปรแกรม EFPro Ai สามารถดึงข้อมูลจากไฟล์ PDF JPG และ PNG มาใส่ในไฟล์ Excel ได้ โดยมาที่เมนูข้อความ to Excel จะเห็นได้ว่าในเมนูนี้สามารถรันได้สองแบบคือ หนึ่ง รันแบบเลือกจุดบน PDF และ สอง รันแบบรวดเดียวบนไฟล์ PDF JPG และ PNG ก่อนที่จะทำการรันจะต้องทำการเตรียมไฟล์ Excel ก่อน ซึ่งในไฟล์ Excel จะต้องมีคอลัมน์ Run และไฟล์ จากนั้นให้กรอกชื่อไฟล์ที่ต้องการรันลงในคอลัมน์ไฟล์ ไฟล์ Excel ที่เตรียมเสร็จสามารถนำมาใช้รันได้ทั้งสองแบบ โดยจะเริ่มรันแบบเลือกจุดบน PDF ก่อน ให้กดไปที่ Excel แล้วเลือกไฟล์ จากนั้นให้เลือก Folder ที่จัดเก็บไฟล์ PDF ไว้ เมื่อเลือกเสร็จให้กดรันแล้วรอสักครู่ จะมีไฟล์ PDF และหน้าต่างของโปรแกรมเด้งขึ้นมา กดไปที่โอเคเพื่อเลือกข้อมูลส่วนที่ต้องการจัดเก็บ เมื่อเลือกเสร็จจะมีหน้าต่างโปรแกรมขึ้นมาเพื่อให้แก้ไขข้อมูลที่จะถูกดึงไปเก็บไว้ใน Excel เมื่อทำการแก้ไขเสร็จให้กดโอเค ทำซ้ำขั้นตอนเดิมไปเรื่อยๆจนครบทุกไฟล์ การรันแบบนี้เหมาะต่อการเลือกดึงข้อมูลเฉพาะบางส่วนจากไฟล์ PDF เมื่อรันเสร็จข้อมูลจะถูกเก็บไว้ในคอลัมน์ Run หากต้องการเก็บข้อมูลแบบรันรวดเดี่ยวให้มาที่เมนูไฟล์ PDF JPG PNG to Excel ในเมนูนี้จะมีแถบให้เลือกประเภทของไฟล์ที่ต้องการดึงข้อมูลได้แก่ไฟล์ PDF JPG และ PNG ในตัวอย่างนี้จะเป็นการรันเพื่อเก็บข้อมูลจากไฟล์ PNG คลิกไปที่แถบเลือกนามสกุลไฟล์และเลือกนามสกุลไฟล์ที่ต้องการ หลังจากเลือกประเภทของไฟล์เสร็จแล้วให้กดไปที่ Excel แล้วเลือกไฟล์ จากนั้นเลือก Folder ที่จัดเก็บไฟล์ข้อมูล กด Run การรันแบบนี้จะเก็บข้อมูลทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ในไฟล์ แต่หากเป็นไฟล์ PDF ที่มีหลายหน้า โปรแกรมจะทำการดึงข้อมูลจากหน้าแรกเพียงหน้าเดียว เมื่อรันเสร็จข้อมูลทั้งหมดจะถูกจัดเก็บไว้ในคอลัมน์ Run หากสนใจในตัวโปรแกรมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ EFPro Ai และกดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโปรแกรมและฟีเจอร์ใหม่ๆ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ